กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวซามูไรสายเลือดไทยทุกท่าน วันนี้กระผมในนาม แฝงของ Facebook ฮิมุระไทเคนชิน คนไทยหัวใจแห่งดาบ ก็จะมานำเสนอเหล็กสปริงงาน rare item นะครับ เป็นขนาดคาตานะทรงโคชิระเอะนะครับ แบบนี้เลยครับโคชิระเอะเป็นแบบไหนมาดูกัน ตรีมสีเหลืองวันนี้เราก็มาถ่ายในวัดนะครับ จะได้เข้ากับ ตรีมนะฮะ ด้ามจับเป็นหนังกระเบนแท้สีดำนะครับ พันด้วยเชือกสีเหลือง สดๆแบบนี้เลยนะครับ เหลืองจีวรกันเลยทีเดียวนะครับ นี่สันท้ายกันกระแทกหรือคาชิระนะ ก็เป็นรูปมังกรแบบนี้เลยนะครับ โอเค เมนุกิก็เป็นมังกรลมดำนะครับ บอกไว้ก่อนนะครับว่าชุด fitting ก็คือ โลหะผสมอลลอยเกรด A นะครับ ส่วนหนังปลากระเบนก็เป็นกระเบนแท้นะครับ เชือกพันด้ามสีเหลืองทอง แบบไหมเทียม เกรดพรีเมียมเลยนะฮะฮาบากิทองเหลืองแท้เซปะทองเหลืองแท้นะครับ ใบดาบปัดเงินเงา ผมไม่ได้เช็ดใบมานะครับ เพิ่งถอดออกจากฝักเมื่อตะกี้เลยเงาแค่ไหน นะดูเห็นจนเห็นสายตาพ่อค้าเลยครับด้านในอ่ะมันไม่โฟกัสเพราะว่ามันไปจับรูปผมที่อยู่ด้านใน ตัวดาบนะครับมันไปโฟกัสหน้าคนนะ ปลายดาบลับคมหักมุมคิสกิเทียมนะครับ เปิดคมเกินร้อยพร้อมใช้งาน 100% เลยนะฮะ ฝักดาบทำจากสี เหลืองทองเมทัลลิกนะครับ ประกายเพชรซาเกโอะสีเหลืองดำนะครับ แบบเส้นใหญ่เมตรละ400นะครับ นี่ดูสีนะครับ ดูเม็ดสี ดูเม็ดสีของฝักดาบ เป็นงานที่ไม่ธรรมดานะครับ เล่มนี้ปกติร้านเราขายอยู่ที่ 3,790 บาทนะครับ เป็นเหล็กสปริง 9260 งาน rare item เลยนะฮะ เฉพาะฝักนี่ก็1,000 กว่าบาทแล้วครับผม ดูนะครับ แต่ละ เราลดราคาลงมาเหลือ 3,290 บาทนะครับ สาเหตุก็เพราะว่าสีตรงนี้มันถลอกไปนิดนึงนะครับ สีท้ายฝักนี้ครับ มันถลอกไปแค่นิดเดียว ตรงนี้จางๆครับ จางๆจางๆ ไม่ได้มีผลอะไรครับ สวยงามเหมือนเดิมนะครับ จากราคา 3,990 บาทนะฮะ เราลดลงมาเหลือ 3,290 บาทนะครับสำหรับท่านใดสนใจอยากจะจับจองเป็นเจ้าของบอกเลยนะครับ ว่าเล่มนี้มีเล่มเดียวในประเทศไทยเป็นงาน custom นะฮะที่ผมประกอบขึ้นมาเองนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูตอนมันอยู่ในฝักกันนะครับ มันจะสวยงามขนาดไหน ชูแวบโปเชชูเดโปดับนะครับ ตอนอยู่ในฝักดาบก็จะให้ความ ดูมีความอ่อนช้อยสวยงามสดใส สุขุมนุ่มลึกนะครับ เป็นการผสมผสานแบบได้อย่างลงตัวมากๆนะครับ ซึบะนะฮะเป็นรูปนกฝูงนกกระเรียนบินวนนะครับฝูงนกกระเรียนบินวน ส่วนฟูชิก็เป็นรูปมังกรนะครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่ สวยงามแบบนี้เลยครับผม บอกเลยครับว่าบอกได้คำเดียวว่า เล่มนี้มีเล่มเดียวในประเทศไทยเท่านั้นเล่มเดียวในประเทศไทยเท่านั้นใครที่จะได้จับจองเป็นเจ้าของนะครับ ก็ ทักสอบถามจับจองกันเข้ามานะครับดาบมันเลือกนายอยู่แล้วผมเชื่อว่าอย่างนั้นนะครับ ดูครับผมความสวยงามอย่างลงตัว แบบไทยๆชึบ โอเคขอบคุณนะครับสำหรับผู้ที่ติดตามคลิปของฮิมูระไทเคนชินทีมซามูไรไทบ้านของเราวันนี้นะครับ เดี๋ยวรอบหน้าผมก็จะมีงานแลๆดีๆมานำเสนออีกนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ